ขอให้ฝนตกทีเถอะ ร้อนมาก ฝนก็ไม่ค่อยมีถามคนแถวนี้เขาบอกว่าตั้งแต่สงกรานต์ยังไม่มีฝน ถึงมีฝนก็คือยังไม่นับเป็นฝน เพราะว่าดินไม่ฉ่ำดินไม่ชุ่มเขาว่างั้น แค่ตกมาให้รู้ว่าตก แต่ต้นไม้ดอกไม้เราก็สดชื่นอยู่นะ เนี่ยค่ะ ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้ก็สดชื่นไปด้วยกันนี่แหละ จะพาทุกคนไปเล่นน้ำฝนกันค่ะ รำเพยของลุงขวัญ ข้างล่างลงมาก็จะเป็น เข็ม จำปา ของป้าส้ม ที่หัวหน้าเก่าเขา เพาะมาให้ค่ะ เยอะอยู่นะเนี่ย ปลูกอะไรไว้บ้าง รกไปหมดเลย ไปเล่นน้ำฝนกัน ดูสิ เนี่ยแหละ ลมแบบนี้แหละค่ะ เลยกล้วยหักไป เยอะ เดินสำรวจอยู่นี่น่าจะมากกว่า5บางต้นก็ลูกยังเล็ก บางต้นก็ลูกพอ แก่แล้ว แต่ก็ น่าจะประมาณ 60% ค่ะ กล้วยหอมจอมพลต้นนี้ก็ด้วยเนี่ย ลมแรงเนาะ เรื่องของธรรมชาติ ต้นพยอมป้าส้มสองต้นนี้งามงาม อายุ3 ปีแล้ว เกือบ3แล้วค่ะ อีกสัก2 เดือนมั้ง ครบ3 ปี บางต้นก็ไม่งาม แต่สองต้นนี้งาม ลำดวนนี้ก็ปลูกพร้อมกัน ลำดวนสู้พยอมไม่ได้ แต่ก็งามอยู่นะคะ คือถ้าเทียบกับลำดวนด้วยกันก็งามอยู่ ส่วนต้นแดงนี้เพิ่งปลูก นั่นพยอมต้นนั้นน่ะ ไม่งาม เนี่ยต้นนี้ค่ะ เห็นไหม แคระแคระ ส่วนต้นข้างหลังนั่นน่ะปลูกพร้อมกัน ก็ไม่รู้ทำไมเนาะ อาจจะเป็นที่ต้นกล้าก็ได้ ต้นกล้าแข็งแรงเขาก็เติบโตแข็งแรงดี อันไหนต้นกล้าไม่แข็งแรงก็จะไม่แข็งแรงหางนกยูงข้างหลังก็ออกดอกเต็มเลยค่ะ มี3ต้น ออกดอกเยอะเลย 4ต้นสิเนี่ย อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็น4ต้นเนาะ ต้นนี้ที่เคยเล่าว่าลุงขวัญตัดทิ้ง แล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่ก็เลยได้เป็น 4-5 ต้นขึ้นมาจากต้นเดียวขึ้นมาเป็น 4-5 กิ่ง ก็เลยดูเหมือนเป็นกอเลยค่ะ เป็นหางนกยูงที่เกิดขึ้นเป็นกอกอ ว่างั้น แซวลุงขวัญ เดี๋ยวป้าส้มพาไปดูผักหวานป่า อุ้ยตายต้นนี้ แล้งน้ำกันเกลาของป้าส้ม ต้องรีบเอาน้ำมาช่วยค่ะ ตรงนี้ไม่มีระบบน้ำ อันนี้ต้นจิก ต้องรีบเอาน้ำมาเสริมทับด่วน ส่วนแดงน่ะ แดงอ่ะ ดูสิ ปลูกพร้อมกันนะคะ แดงทนแล้งดีมากๆเลย ใครที่ไม่มีระบบน้ำป้าส้มแนะนำ ต้นแดง ต้นสัก เนี่ยค่ะ ต้นสักนี้อายุ เกือบ5 ปีแล้ว ปลูกรุ่นแรกที่มาทำสวน ปลูกจากเหง้านะ ซื้อเหง้ามาบาท2 บาทแล้วก็มาปลูก ได้ประมาณนี้แหละ ทนแล้งดีมาก ต้นแดงกับต้นสัก แต่ถ้าให้เลือกป้าส้มเลือกต้นแดงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมเลือกต้นแดง ชอบต้นแดงเป็นพิเศษ เนี่ยค่ะ ต้นแดงอายุ5 ปี ทำไมถึงชอบเป็นพิเศษดูนี่ ป้าส้มปลูกผักหวานป่าไว้เนี่ยดูสิ ใช้มาต้นแดงเป็นไม้พี่เลี้ยงที่สุดยอดเลย เนี่ย ต้นนี้คือเพิ่งปลูกนะ เดี๋ยวไปดูที่มันงามๆ ต้นแดงตรงนู้น เห็นไหมนู่นค่ะ ต้นแดง ต้นแดง แล้วป้าส้มก็มีผักหวานป่าอยู่ข้างล่าง ฝากต้นแดงเลี้ยงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม งามนะ นั่นค่ะ ผักหวานป่าป้าส้ม ผักหวานป่า อายุ น่าจะเกือบ2 ปี 2 ปีนี่แหละ ก็ปลูกไปเรื่อยค่ะ น่าจะ2 ปีชุดเนี้ย ก็มีบางต้นที่1 ปีก็มีค่ะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยอาจจะ1 ปีเนี่ย เพราะว่าปลูกมาเสริมที่หลัง เนี่ยค่ะ เนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ส่วนต้นเนี้ย น่าจะ2 หรือ 3ไม่แน่ใจน่าจะ2ค่ะ แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นที่งามพิเศษ ฝากต้นแดงดูแลได้ งามมากๆ ต้นแดงดูแลต้น ผักหวานป่าได้ดีมากๆ ดูสิ นี่แหละ ถึงได้ชอบต้นแดง เป็นพิเศษ เพราะต้นแดงเขาก็เป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ ไม้ทนทาน ทนน้ำทนฝนทนสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังทนแล้งด้วย ทนแล้งเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่า เพราะฉะนั้นก็คือ เป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมป้าส้มชอบต้นแดง ส่วนด้านในนู้นก็มะฮอกกานีสูงเลยเห็นไหมคะ โตดีมาก โตไวมากมะฮอกกานีเนี่ย ต้นที่สูงๆใหญ่ๆนั่นก็เกือบ5 ปี ส่วนต้นซ้ายมือนี่ ปลูกเสริมเมื่อตอน หลังประมาณอายุประมาณ2 หรือ 3 ปี น่าจะ3 ปีค่ะ ประมาณนั้น ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้ก็ทนแล้งค่ะท่านผู้ชม ปลูกเป็นไม้ประดับสวนได้เลย ปลูกเป็นจัดสวนได้ เขาเป็นพุ่มสวย แล้วเขามีดอกด้วยนะ อายุสักปี2ปีเขาก็จะออกดอกให้เห็น ผักชีช้างค่ะ หรือโกฐจุฬา มีสรรพคุณทางยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เอาไปทำกับข้าวกินแทนผักชีลาวได้ กลิ่นคล้ายกัน กลิ่นคล้ายผักชีลาว นี่เหมือนจะออกดอกเนี่ย เห็นไหม กลิ่นเขาเหมือนผักชีลาวเลยค่ะ แต่ว่าบางคนจะไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นมันฉุนกว่าผักชีลาว แต่ใช้แทนกันได้เลย กินสดได้ กินสุกได้ ใส่แกง ใส่อ่อม ใส่ปลา คือดับคาวปลาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญคือทนแล้ง ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ยาวๆค่ะ คืออายุต้นเขาอะ2ปี แต่เขาก็ขยายไปเรื่อยนี่เห็นไหม ตอเก่าเขาตาย ตอใหม่ก็แขนงใหม่เกิดขึ้นมาก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ยาวนาน คือมากกว่า2ปีค่ะ 2ปีคือต้นแม่ และต้นลูกเขาก็เกิดมาเรื่อยๆ ก็อยู่อย่างเงี้ยยาว อยู่กับป้าส้มมานานแล้วกอเนี้ย ปลูกง่ายด้วย แค่ตัดกิ่งไปเสียบก็ได้แล้วเนี่ยกิ่งแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยกิ่งแบบเนี้ย ตัดไปเสียบได้แล้ว ไม่ต้องชำไม่ต้องอะไรก็ได้ หรือชำใส่กระถางก่อนก็ได้ ปลูกทีเดียวอยู่ยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวป้าส้มก็จะเอาไปปลูกที่อุดรด้วย อันไหนที่ทนแล้งอ่ะจะเอาไปปลูก เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำระบบน้ำเนาะ ก็เลยต้องหาไม้ทนแล้งก่อน ถ้าอันไหนไม่ทนแล้งก็เอาไว้ปลูกทีหลัง เย็นน่ะ ลมเย็นป้าส้มก็เลยอยากจะพาเดินยาวๆเลยยังไม่อยากเข้าบ้าน <laughs> ลมเย็นๆเนี่ยค่ะ ดอกไม้สวยๆ ลมเย็นๆ อันนี้ที่ของเพื่อนบ้านก็เห็นไหมว่าต้นสักอะมันทน แล้วก็มีมะม่วง อุ้ยฝนลงเม็ดแล้วค่ะ เข้าแล้ว เดี๋ยวลุงขวัญตะโกนเรียกไปดีกว่า ไปแล้วค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน